สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราก็จะมาเล่น Free Fire กันอีกครั้ง คราวนี้เราก็จะเล่นโหมด ซี วี ซี กับและโหมดทั่วไปนะครับ ไม่เล่นเยอะนะครับ <laughs> เออ เออ คลิปก่อนผมว่าจะจัดอันดับใช่ไหมครับ ผมลืมไปเลย คลิปหน้าค่อยเล่นโหมด สี่ วี สี่ แล้วก็โหมดธรรมดาผมก็จะจัดอันดับเอาที่หนึ่งให้ดูนะครับ ผมก็จะเอาที่หนึ่งให้ดูนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็จะเริ่มเล่นแล้วนะครับ ผมก็เล่นอะไรไม่เป็นเยอะหรอกครับ แต่ว่าผมเจ็บคอครับ แต่ผมเลยพูดเยอะไม่ได้ พวกเราก็จะตัดต่อไป ที่ ตอนมันขึ้นเครื่องบินกันเลยนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะมาลง เมืองพีกันเลย เราก็จะมาลงเมืองพี นะครับ แต่ว่าผมก็กลัวที่ผมจะไม่ได้ที่หนึ่งหรือว่า ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ มันไม่ถึงเมืองพี เดี๋ยวผมจะค่อยวิ่งไปเมืองพีเมืองพีนะครับ ผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับ เพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่ง เห็นคนครับ เห็นคน หัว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  คนที่สวย แล้วผมผมจะลงทุกวัน ทุกวันเสาร์ อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมไปยิงคนก่อน ผมเห็นคนแล้วครับ ผมเห็นคนแล้ว เป็นอยู่นั่นก็มีครับ ยิงไม่โดนครับ ยิงโดนแล้ว สองนัดตายครับ ยังไงอีกคนหนึ่ง ตายแล้วครับ เมื่อกี้น้องผมร้องนะครับ เห็นคนครับ เห็นคน ผมก็ต้องโดดนะครับ เพราะว่าผมเห็นคน ไม่งั้นมันยิงผมเนี่ย วิ่งมาใกล้ผมแล้วจะผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ เหลือแค่เดียวเหลือแค่เดียวเหลือครั้งเดียวนะครับ อ่ะหยุดไม่ได้หยุดวิ่งไม่ได้เออเจ็บหนัก เจ็บหนัก เจ็บหนักตาย เขาแตกหนึ่งไปแล้วครับ ผมก็ไม่ใช่สายบวกนะครับ เออเมื่อกี้กระสุนทำไมผมถึงไม่เอาอ่ะ ผมเก็บมาทำไม กระสุนลูกซอง สลิง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เนี่ย อันนี้ นี่นี่ ผมไม่มียาเลย ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่ง ท่านผู้ชมก็กด ไลค์ กด subscribe ถ้าผมได้ ถ้าผมไม่ได้ ถ้าผมได้ที่หนึ่ง กดเหมือนเดิมนะครับ อะไรครับ เฮ้ย หมวก โอ้ นึกว่าหมวกอะไรไม่รู้ อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นหมวกซ้ำ ผมนึกว่า ผมนึกว่าเกาะสาม ตาผมไม่ดี โอ้พอตาผมดีอยู่ อ้าว ไม่ยินเสียงรถ เอื้อ ผมขอโทษนะครับ ผมเล่นไม่ถึง แต่ ตอนนี้ผมก็จะเล่นกระทานะครับ แต่ผมไม่เล่นโหมดจัดอันดับนะ เล่นยากเกิน ผมไม่น่าไปยิงหันไปหันมาเลย นึกก่อนจะโดนหัว โอ้ อะไรนะครับ แบตเตอรี่ผมใกล้หมดแล้วครับ แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะไปเล่นกระทะทั้งเกมไป อี พี หน้าผมก็จะไปเล่นกระทะทั้งเกมนะครับ แล้ว คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ